สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามลาวสามัคคีสุขุสุคน เป็นจังไดน้อลาวสามัคคี ร่ำรวยกันอยู่ในว่าลาวสามัคคีแตกดีดีพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเขาสุหลอบอยู่บ่พี่น้อง โอ้ ลาวสามัคคีวันที่ยี่สิบหกนะพี่น้องเขาหนึ่งสอง สามสี่ห้า หกเจ็ดเขาเก็ดรูดพุ่นพี่น้อง เดินเขาเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำพี่น้องเด้อผู้ใดโศกผู้ใดมันก็ได้ อันเสี้ยนหลุดเสี้ยนวิ่งทั้งหลาย สมหวังเนาะของลาวสามัคคี แซมก็คือแซมนะพี่น้องเอาก่อนสิเบิ่งวันที่ยี่สิบ หกก็เบิ่งของหย่อนเบิ่งวันที่ยี่สิบห้าก่อน ว่ามีเขามีหลุดอยู่หม่องใดมีแตกมีเจาะบ่มีเขาเจาะเขายังบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ หกเจ็ดสามสี่ หนึ่งสี่ วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด ล่อง หนึ่งสี่ โอ้ยปิวไปแล้วโอ้ยลมพัดลมแห้งพี่น้อง ฝนสิตกฝนสิตก วิ่งหกเจ็ดกลมเด่นหกเจ็ด เขาเก็ตพี่น้องเขาหลุดเก็ตพี่น้องเด้อ ได้สองหลุดเลยพี่น้องได้สองบนรางเลย เก็ตตัวเดียวได้เก็ตเก็ตกับเก็ตสองพี่น้อง ได้บนรางหลุด ลาวอาเซียนศูนย์หนึ่ง สี่ห้าศูนย์สี่วิ่งศูนย์หนึ่งกับเล่นศูนย์หนึ่งล่อง ศูนย์สี่ เขาหลุดหนึ่งพี่น้องได้หนึ่งสี่ ลาว วี ไอ พี หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกบเล่นหกหนึ่งล่องศูนย์หนึ่ง เขาหลุดศูนย์พี่น้องก็คือสี่ศูนย์ ลาวสามัคคี วี ไอ พี จับคู่สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่งวิ่ง สามศูนย์กบเล่นสามศูนย์ล่องสาม ล่องศูนย์หนึ่ง ล่องศูนย์หนึ่ง ก็มาเขาเขาหลุดหนึ่งพี่น้องได้สี่หนึ่ง ลาวสตาร์วี วี ไอ พี จับคู่ ห้าเจ็ด ห้าหกห้าเก้า วิ่งห้าเจ็ด กลมเล่นห้าเจ็ด ล่องห้าเก้า ตัวกลมเขาหาพี่น้อง ตัวล่องเขาเทั้งหาเทั้งเก้าพี่น้องได้สองรูดพี่น้องได้หาสี่เก้าแปด ทั้งหมดเขาเก็ตรูดพี่น้องเต็มเต็มนะพี่น้องเอามาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบหกนะพี่น้องเด้อล่มมาเลยติดเต้ายันตกยันไฟดับก่อนยันฟ้าดับ ฝนดับก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ฝนมาฟ้าไหม้ไฟดับเร็ว พี่น้องสิบ่เห็น เอาไปด่วนๆเลยพี่น้องรอบ่ได้แล้ว เราสามัคคี จับคู่ สามัคคีจับคู่ วันที่ยี่สิบหกพี่น้องสองเก้า สองเก้า เก้าหก เก้าหก เก้าศูนย์ วิ่ง สองเก้าวิ่ง สามตัว เอ้ยมานอนบังเพิ่นเออนอนอยู่พุ่นละอย่าบังเพิ่น สองตัว สามตัวแม่บัดนี้แม่สามตัว ศูนย์สองเก้า สอง เก้า สองเก้าศูนย์ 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 ศูนย์สองเก้าวิ่งสองเก้า กลมสองเก้า ล่องเก้าศูนย์ ล่องเก้าศูนย์ ลาวอาเซียน ลาว อาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าหก ห้าหกเจ็ดห้า วิ่ง วิ่ง หาศูนย์ หาศูนย์วิ่ง สามตัว เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้า สามตัวศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์ ห้าศูนย์วิ่ง กลมห้าศูนย์ ร่องเจ็ดห้า ไปอีกเรื่องอย่าไปอีกมันบังเพิ่นอย่าไปอีกหันมาทางนี้เลยเออหันมาทางนี้นี่จังบ่บังเพิ่นเออนอนลงทางนี้นอนหันแล้วนอนหันแล้ว นั่นคือเก่า อย่าบังเลขเพิ่น ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดห้าศูนย์ แมวบังไปจักหน่อยนะพี่น้องนะบังนะ ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ ตัวใดมาไก่เข้าไป วี ไอ พี จับคู่ สองสาม สองสาม แปดศูนย์ แปดศูนย์ สามสี่ วิ่ง วิ่ง สองสาม สามตัว สี่สองสาม สี่สองสามสองสามสี่ สองสามสี่สี่สองสาม วิ่งสองสาม กลมสองสาม ร่องสามสี่ ไก่ก็นอนรับเสือได้แมวก็ได้ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาวสามัคคี คี วี ไอ พี จับคู่สองสาม สองสาม ศูนย์แปด ศูนย์แปดหกห้า หกห้าวิ่ง วิ่ง สองสาม สามตัว ห้าสองสาม ห้าสองสาม สาม หกห้า สาม หกห้า สามหกห้าสามตัวห้าสองสาม วิ่งสองสามกลมสองสาม ร่องหกห้า ลาวสตาร์ สตาร์ สตาร์ วี ไอ พี ไอ พี จับคู่ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดห้าหก เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่ง เก้าเจ็ด สามตัว เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเก้าเจ็ด ร่องเก้าศูนย์ แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นกันพี่น้องไปลุ้นโชคกันเด้อพี่น้องเด้อไปเข้ามาแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้นำกดให้กำลังใจผู้นำเด้อ ไปโศกเอาโศกเอาใส่กันไปเข้ามาแล้วก็ให้ร่ำให้รวยกันทุกผู้ทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคี วันที่ยี่สิบหก มีนาคม มีข้อกับบ่ บ่บ่เขียนมีข้อนี่พี่น้องไปเอา ใส่หม้อข้อ มีนาคมพี่น้อง มีข้อ สองห้าหกเจ็ดจับคู่ เก้าสองเก้าหกเก้าศูนย์ วิ่งเก้าสองกลมเด่นเก้าสอง ล่องเก้าศูนย์สามตัว สองศูนย์สองเก้า สองเก้าศูนย์ลาวอาเซียน ห้าศูนย์ห้าหกเจ็ดห้า วิ่งห้าศูนย์กลมเด่นห้าศูนย์ล่อง เจ็ดห้าสามตัว เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า ลาว วี ไอ พี สองสาม แปดศูนย์สามสี่ วิ่งสองสามกลมเด่นสองสามล่องสามสี่ สามตัวสี่สองสาม สองสามสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี สองสาม ศูนย์แปดหกห้าวิ่งสองสามกลมเด่นสองสามล่องหกห้า สามตัวห้าสองสาม สามหกห้า ลาวสตาร์ วี ไอ พี เก้าเจ็ดห้าหกเก้าศูนย์วิ่ง เก้าเจ็ดกลมเด่นเก้าเจ็ดล่อง เก้าศูนย์สามตัวเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์นะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว ให้มีโชคมีชัยให้ร่ำให้รวยกันทุกคู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขบ่มีทุกข์บ่มีโรคบ่มีภัย พอกันไหมสุดต่อไป <coughs> ของมือสุดต่อไปกับมืออื่นพุ่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี